พระเจ้าเป็นผู้สร้างโลก แล้วใครเป็นผู้สร้างพระเจ้าครับ
เออพระเจ้ามีพ่อมีแม่ไหมอะถามก่อน พระเจ้ามีพ่อมีแม่ไหม
มีครับ
อ่ะเรามาถามทำไมว่าใครเป็นผู้สร้างพระเจ้า
ใครใครสร้างพ่อแม่พระเจ้าครับ
เอาแล้วพ่อแม่พระเจ้ามีพ่อแม่ของพระเจ้าอีกไหม พระเจ้าสรุปแล้วพระเจ้ามีปู่ไหม พระเจ้ามีปู่ไหมลูก มีตาไหม มีปู่มีตามียายก็สร้างกันมาต่อต่อต่อมาแล้วแหละแต่จริงๆแล้วคำถามนี้กับคำตอบนี้ไม่ควรจะเอามาใช้เพราะในที่นี้ก็มี พี่น้องเราเพื่อนๆเราก็นับถือศาสนาคริสต์อยู่นะมันจะกลายเป็นการไปเหยียดหยามเขาไปทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ เราอยู่ร่วมกันไม่ว่าจะศาสนาใดก็อย่ามาหมิ่นกันอย่ามาทำอย่ามาล้อเลียนกันด้วยคำ คือศาสนาเวลาสมัยก่อนหลวงปู่ไปช่วย น้ำเอ่อ สึนามิที่สามจังหวัดชายแดนที่ภาคใต้นะ แถวเกาะพระทองแถวกระบี่แถวสุราษฎร์เนี่ยนะแถวภูเก็ตเนี่ย หลวงปู่ไปช่วยในหมู่บ้านมุสลิมนะ แล้วก็จะบอกกับเขาว่าฉันมาเนี่ย ไม่ได้มาในนามตัวแทนของศาสนาตอนนั้นหลวงปู่ยังเป็นพระยังบวชอยู่ไงไม่ได้มาเป็นในนามตัวแทนศาสนาแต่มาในฐานะเป็นเพื่อนคนไทยที่เห็นคนไทยลำบาก ไปช่วยสร้างบ้านให้เขาตั้งเป็นหลายสิบหลังไปช่วยสร้างซ่อมเรือไปช่วยสร้างไอ้ศาลา ศาลาประชาคมที่มันโดนสึนามิหายกลืนไปทั้งหมู่บ้านเลยเงี้ย หลวงปู่ไปอยู่ตรงนั้นเป็นเดือนๆเลยนะ จนกระทั่งเพื่อนที่เป็นโต๊ะอิหม่ามโต๊ะครูเป็นเอ่อเป็นอะไรเขาเรียกเป็น เป็นมุสลิมอ่ะกลายเป็นเพื่อน ถึงเวลาเขาก็ช่วยกันขึ้นไปมุงหลังคาไปอะไรเสร็จแล้วเขาก็ปูถึงเวลาแล้วไปไหนเขาจะไปละหมาดคือคนมุสลิมเนี่ยเขาเคร่งมากละหมาดห้าครั้งเขาตีสังกะสีได้สองแผ่นเขาก็ลงมาไปละหมาดต่ออีก แต่ก็ไม่เป็นไรพอตกเย็นเขาจะหิ้วปิ่นโตไปให้หลวงปู่ไปถวายหลวงปู่บอกเฮ้ยฉันไม่ได้โต๊ะเอามาทำไมเอ้าทำงานทั้งวันไม่กินแล้วหิวตายสิบอกไม่ได้ ทำฉันได้ก็เพียงแค่น้ำปราณะคือน้ำน้ำน้ำนมเปรี้ยวอย่างเงี้ยได้ น้ำถั่วเหลืองอะไรเงี้ยได้เหรอเออเออเดี๋ยวเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวผมกินเองเดี๋ยวผมวิ่งไปซื้อน้ำนมถั่วเหลืองมาให้ เป็นกลายเป็นเพื่อนกันเพราะฉะนั้น อย่าไปสร้างกำแพงกั้นระหว่างศาสนาศาสนามันเป็นของสูงซึ่งเราไม่ควรเอาจะมาล้อเลียนกันไม่ควรจะเอามาถกกัน แต่เราเป็นเพื่อนกันเพื่อนมนุษย์ด้วยกันก็คือให้เกียรติกันอยู่ร่วมกันให้ได้เท่านั้นเองอะลูก แล้วสังคมมันจะเป็นสุขแต่ถ้าเราจะมาจ้องล้อเลียนกันนู่นนี่นั่นคำสอนแต่ละคำสอนเนี่ยของศาสนาอื่นเราก็ไม่ค่อยเข้าใจเขาแต่เราก็ไม่จำเป็นต้องนำมาล้อเลียนลูกเหมือนกับที่ศาสนาพุทธบางเรื่องเราก็ไม่ค่อยเข้าใจถ้าเราเป็นผู้นับถือศาสนาอื่นเราก็ไม่จำเป็นต้องมาล้อเลียน ก็สรุปแล้ว ไม่ไม่เป็นคำถามที่ไม่สร้างสรรค์เพราะคนที่เขานับถือพระเจ้าอยู่เขาจะไม่สบายใจ จบ